ครับก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็ จะมานำเสนอนะฮะวิธีการ คืนชีพให้กับรถเก่าๆนะเห็นไหมสภาพเห็นไหมทุกคนนะ เห็นเปล่าซีดจางเลยฮะ นี่เห็นไหม เห็นไหมพลาสติก สีเป็นซีดๆหมดแล้วนะเห็นไหม ดำหมดเลยยางเยิงเห็นไหมนะครับ นี่ยาง เก่าหมดแล้วทุกคนนะเนี่ย ขาวหมดเลยฮะ เราจะคืนชีพให้กับรถเก่าๆนะฮะ ด้วยงบประมาณไม่เกิน150บาทนะทุกคนนะ มาดูกันนะครับว่า ทำยังไงฮะ ครับนี่ครับเราจะใช้เจ้าสเปรย์แว็กตัวนี้นะฮะนี่ ทุกคนก็ไปหาซื้อได้ตามช็อปออนไลน์นะฮะมันมีหลากหลายยี่ห้อนะ ไปเลือกใช้ดูนะฮะอันนี้มันฉีดได้ทั้ง ภายในรถยนต์มอเตอร์ไซค์พลาสติกอะไรที่มันเก่าๆใช้ได้หมดเลยนะฮะทุกคนนะ นี่ไปหาซื้อเอาราคาไม่เกิน150บาทนะอันนี้ผมซื้อมาในราคา135นะถ้าจำไม่ผิดนะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันนะฮะว่า จะกลับมาใหม่จริงหรือเปล่าฮะไปตามชมนะฮะ ครับก็มากันแล้วนะฮะ เรามาดูกันนะครับว่ามันจะกลับมาใหม่อีกครั้งไหมฮะ ก็ไปเลือกซื้อเอาดูได้นะฮะมันมีหลากหลายยี่ห้อนะทุกคนนะ นี่ฮะเดี๋ยวเราจะลองกันฮะ เป็นไง เป็นไงนี่ มันไม่ใช่สีสเปรย์นะมันเป็นแว็กเคลือบเงานะทุกคนฉีดได้หมดเลยเห็นไหมนี่เป็นไง กลับมาใหม่อีกครั้งดูนี่ดูฮะที่ซีดดูนะที่ซีดนี่ฮะ เป็นไงกลับมาใหม่อีกครั้งป้าบ นี่ฉีดได้หมดทุกส่วนนะฮะทุกคนนี่สภาพรถยังไม่ได้ล้างเลยนะฮะ นี่ยังไง เห็นไหม เห็นไหมนี่ เป็นไงเป็นยังไงเงาแวบ นี่ฮะเป็นไงนี่ ฉีดได้ทุกส่วนเลยฮะนี่เห็นไหมเบรกเบิกยางเยิงนี่ฉีดไป ฉีดได้หมดนี่ เห็นไหมเห็นไหม นี่เห็นไหม ยางเยิงฉีดได้หมดนะทุกคนนะ เราจะฉีดให้ดูกันรอบคันไปเลยนะเห็นไหม นี่สดๆเลยฮะไม่มีการตัดต่อทั้งสิ้นนะ เป็นไงนี่ยาง เห็นยางไหมนี่ ฉีดฮะเอาผ้าเช็ดได้นะพอเราฉีดเสร็จแล้วนะผ้าเช็ดได้นะ นี่ฉีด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  ดูตรงนี้นะนี่ เห็นไหมที่มันดำขาวๆนี่นะ ฉีดไปฮะฉีดไปให้นี่ ลองไปซื้อมาทำกันดูนะฮะ เห็นไหมนี่เป็นไง ฉีดกันให้เห็นจะๆไปเลยฮะทุกคนนะ มันจะเคลือบสีรถเราด้วยนะทุกคนนะเห็นไหม ฉีดได้ทุกอย่างเลยเห็นไหม ฉีดเข้าไป นี่เห็นไหมอ่ะ นี่เห็นไหม กระป๋องนึงเหลือๆนะทุกคนนะ เชื่อกระป๋องนึงเหลือๆให้ดูนี่ท่อฮะ ขาวๆเลยเห็นไหมท่อ ดูฉีดไป นี่ท่อขาวๆ ฉีดไปฮะฉีดไปฉีดไปเห็นไหม ฉีดไปฉีดไป เห็นไหมนี่เครื่องฉีดได้หมดเห็นไหม นี่เห็นไหมฮังคงมงคล นี่ยาง นี่ เห็นไหมนี่ยาง นี่ฮะ ฉีดได้หมดนะยางเยิงนี่ฮะ เห็นไหมฮะกลับมาเงาอีกครั้ง นี่ฉีดเข้าไปเห็นไหม ฉีดได้ทุกส่วนนะเห็นไหมนี่ไฟเลี้ยวเห็นไหมไฟเลี้ยว นี่เงาแวบ นี่ข้างหลังนะนี่เห็นไหม ขาวๆ ฉีดได้หมดทุกส่วนนะฮะที่เป็น พลาสติกที่มันเห็นไหม นี่คลิปนี้เราไม่ได้ตัดต่อนะทุกคนนะนี่ ฉีดให้เห็นกันไปเลย นี่ ฉีดยางหมดเลยเห็นไหม กลับมาดำอีกครั้งเป็นไง ก็เพื่อนๆก็ ไปหาซื้อกันมาใช้ดูได้นะฮะนี่ดิเครื่องยนต์ เห็นไหมเราฉีดกันเห็นไปเลย เนี่ยรถยังไม่ได้ล้างด้วยเห็นไหม นี่เครื่องยนต์ ฉีดไปให้หมด เนี่ยกระป๋องยังเหลือนะคนนะเนี่ยเห็นไหมนี่ซีดๆเนี่ยดูนะขาวๆ เห็นไง อันนี้เราไม่ได้ขายสินค้านะเราแค่แนะนำเพื่อนๆนะฮะว่า เนี่ยฮะ แค่แนะนำเพื่อนๆว่าให้เพื่อนลองทำมาดูนะเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวดูครับ ปั๊มเบรกเห็นไหม นี่คันลงคันเร่งนี่ฉีดได้หมด นี่ดูนี่ฮะสวิตช์ไฟ ฉีดได้หมด นี่กระจก เห็นไหมเห็นไหม คันลงคันเร่งเลยนี่ กระป๋องเหลือๆนะทุกคนก็ไป เนี่ยเห็นไหมซีดนี้นะ ทุกคนก็ไปหาซื้อเอาได้นะฮะมันมีหลากหลายยี่ห้อนะ เนี่ย มันคงมันโกนนี่เห็นไหม นี่สภาพเรายังไม่ได้ล้างด้วยเห็นไหมรถนี่ ฉีดทับไปได้เลยเห็นไหม นี่ เห็นไหมฮะเห็นไหม ครับเห็นไหมทุกคนกระป๋องนึงเหลือๆนะเนี่ยเอาผ้าเช็ดได้ด้วย เห็นไหม สีไม่ซีดเห็นไหม นี่เอาผ้าชงผ้าเช็ดได้เห็นไหม กลับมาเงาอีกครั้งฮะนี่เป็นไงเห็นไหม เอาผ้าชงผ้าเช็ดได้นะ เราจะไม่เช็ดก็ได้นะเห็นไหมมันก็ยังเงาอยู่นะทุกคนนี่เป็นไง กลับมาใส่กิ๊กอีกครั้งนะฮะ ให้เพื่อนๆก็ ลองไปทำตามดูได้นะฮะ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับยังไงก็แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ